สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศร้อนเนาะ เราก็จะมาชวนเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางต้นไม้กัน เพื่อคลายร้อนเนาะ เจ้าต้นเนี้ยเขาเรียกว่ายูโฟเบียฟรองซัวนะคะ เขาเป็นต้นไม้ อ่า เป็นต้นไม้โขดเนาะ จะมาดูซิว่าโขดเขาจะเป็นแบบไหน ดูซิว่า โขดจะใหญ่แค่ไหน เจ้าของนะ <laughs> ไม่มีเวลาดูแล จนกระถางมันแตก รากก็จะขยายเต็มกระถางหมดเลย ทีนี้เราก็เริ่มตั้งแต่การถอดกระถางออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาดินที่ติดค้างอยู่ข้างในเนี่ยที่เป็นดินเก่าเนี่ยออกก่อน โดยที่เราจะค่อยๆแกะเอาเอาดินที่ติดอยู่กับรากเนี่ยออกนะคะ โดยที่เราจะไม่เราจะใช้ไอ้ตัวฟอร์เซปนั้นเราค่อยๆเขี่ยเอาดินออก เพราะว่าไม่งั้นน่ะ ถ้าบางทีอ่ะเราใช้มือบางทีมันก็จะทำให้รากช้ำได้เนาะอ่าเสร็จแล้วเราก็จะวัดกระถาง ว่ามันจะพอดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะตัดแต่งราก ตัดแต่งรากที่เป็นรากฝอยเล็กๆอะค่ะ ออกเพื่อที่จะให้อ่ามันเวลาเราปลูกใหม่เนี่ยมันก็จะทำให้มันมันรากเดินกว่ากว่ากว่าเดิมเนาะ อ่าทีนี้เราก็จะตัดแต่งใบออก ถ้าตัวไหนที่แบบใบมันเยอะค่ะ ก็จะตัดแต่งให้ได้ทรงเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะอ่าเอาเอาข้างล่างเนี่ยก็จะใช้เขาเรียกดินภูเขาไฟเนาะใส่ลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะให้ดินมันโปร่งเนาะน้ำไหลลงสะดวกนะคะ ใส่ ดินที่มันเป็นดินปลูกแคคตัสเนี่ยค่ะใช้ได้เนาะ เราก็จะใส่สตั๊กเกิลจีเนาะเพื่อป้องกันแมลง แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ลงไปในกระถาง แล้วก็คนนิดนึงนะเพื่อให้มันกระจายนะคะ แล้วก็เอาต้นไม้เนี่ยเอาต้นไม้ใส่ลงไปลองวัดรากดูว่า เอ๊ะมันพอดีไหม ถ้ามันไม่พอดีนะ เราก็จะเอาดินเติมเข้าไปอีกนิดนึงเพื่อให้รากมันพอดี เวลาที่เราใส่ดิน ต้นก็จะไม่สูงไม่ต่ำเกินไป เนี่ยเราจะเอาโขดขึ้นไปข้างบนนิดนึง ก็เอาดินใส่เข้าไป อ่าหลังจากที่เราใส่ดินเสร็จแล้วเราก็จะเคาะนิดนึงเพื่อให้ดินมันเข้าอยู่ในกระถางเนี่ยให้มันพอดีแล้วก็ถ้าใครมีหินก็จะโรยหินด้านบนด้วยก็ได้ก็จะสวยงาม นี่ก็จะเป็นหลังจากที่เรา เปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้สวยงามค่ะ หลังจากนี้เราก็จะนำเขาไปวางไว้ที่ร่มลำไรเนาะวางทิ้งไว้สักประมาณเจ็ดวัน แล้วค่อยรดน้ำเนาะเพราะว่าไม่งั้นอะรากมันจะเน่าถ้ารดก่อนนะคะ ดูแล้วไม่ยุ่งยากอะไรเนาะง่ายๆ เพื่อนๆถ้า วันหยุดเนาะมีเวลาก็ลองทำดูเพลินๆเนาะเดี๋ยวจะได้คลายร้อนกันในวันหยุด วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ